สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเด่นล่างนะคะแบบสองตัวนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเด่นล่างนะคะแบบสองตัวนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะสถิตินะคะยี่สิบสี่งวด เริ่มนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะหกสองนะคะในงวดแรกเนี่ยไม่ชนนะคะเวลาที่ไม่ชนเนี่ยเราก็จับคู่นะคะหนึ่งสองหนึ่งห้า หกสองหกห้านะคะจะได้ทั้งหมดนะคะสี่คู่ชุดไปกลับนะคะ ออกหกสองนะคะเข้ามาชุดนี้นะคะหกสองงวดต่อมานะคะชนที่หนึ่งเราจะได้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะในกรณีที่ชนหนึ่งแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะกันหกแปดแบบนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามีบางงวดนะคะที่ชนไม่มานะคะออกมาที่เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะเข้ามาที่หนึ่งงวดต่อมาไม่ชนจับคู่นะคะเจ็ดสามเจ็ดหกสองสามสองหกนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ หกเจ็ดนะคะเข้ามาคู่ชุดนี้นะคะหกเจ็ด งวดต่อมานะคะชนที่หนึ่งกันหกสี่นะคะออกมาที่เก้าหนึ่งมาตัวชนนะคะ งวดต่อมานะคะชนที่หกกันหนึ่งเก้านะคะออกมาที่สี่หกนะคะเข้ามาตัวชน งวดต่อมาชนที่หกกันหนึ่งเก้านะคะผลรางวัลออกมาที่เบิ้ลหกหก งวดต่อมาชนที่สี่กันเก้าเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่ สี่สี่นะคะออกมาเบิ้ลนะคะงวดต่อมาชนที่สาม กันคู่ชุดแปดหกนะคะผลรางวัลออกมาที่หกสามนะคะเข้ามานะคะที่สามงวดต่อมาไม่ชนจับคู่หกสี่หกเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่หนึ่งสี่นะคะเข้ามาคู่ชุดหนึ่งสี่งวดต่อมาชนที่สี่นะคะกันคู่ชุดเก้าหนึ่งนะคะในงวดนี้เนี่ยเข้ามานะคะตัวกันนะคะคู่ชุดนะคะ งวดต่อมานะคะไม่ชนจับคู่นะคะศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าแปดห้าหนึ่งผลรางวัลออกมาที่แปดห้านะคะเข้ามาคู่ชุดนะคะห้าแปดแปดห้านะคะงวดต่อมาไม่ชนจับคู่เก้าแปดเก้าห้าสี่ห้าสี่แปดนะคะผลรางวัลออกมาที่แปดเก้านะคะเข้ามาคู่ชุดนะคะเก้าแปดแปดเก้านะคะงวดต่อมาชนที่หนึ่ง กันหกแปดนะคะผลรางวัลออกมาที่หกหนึ่งนะคะมาตัวชนนะคะ งวดต่อมาไม่ชนนะคะห้าเก้าห้าสองศูนย์เก้าศูนย์สองผลรางวัลออกมาที่ศูนย์เก้านะคะเข้ามาคู่ชุดศูนย์เก้านะคะ งวดต่อมาไม่ชนจับคู่แปดสี่แปดเจ็ดสามสี่สามเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่สี่สามนะคะเข้ามาคู่ชุดนะคะสี่สามสามสี่นะคะงวดต่อมาชนที่เจ็ดกันสองศูนย์นะคะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดเก้ามาตัวชนนะคะงวดต่อมาชนที่แปดกันสามห้านะคะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดแปดมาตัวชนนะคะ งวดต่อมานะคะ ไม่ชนจับคู่ศูนย์หกศูนย์เก้าห้าหกห้าเก้านะคะผลรางวัลออกมาที่เก้าศูนย์นะคะเข้ามาคู่ชุดนะคะศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ งวดต่อมานะคะชนที่เก้านะคะกันสี่หกนะคะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดเก้ามาตัวชนนะคะ งวดต่อมาชนที่หนึ่งกันหกแปดนะคะผลรางวัลออกมาที่หนึ่งเจ็ดนะคะมาตัวชนนะคะงวดต่อมาไม่ชนจับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหกศูนย์หกสามนะคะผลรางวัลออกมาที่หกศูนย์นะคะเข้ามาคู่ชุดหกศูนย์นะคะงวดต่อมานะคะ ชนที่เก้านะคะกันสี่สองนะคะ กันสี่สองนะคะ ตัวชนไม่มานะคะมาคู่ชุดสี่สองนะคะจะมีสองงวดนะคะก็คืองวดที่ออกเก้าหนึ่งนะคะชนไม่มามาตัวกันเก้าหนึ่งแล้วก็งวดนี้นะคะ ชนที่เก้าไม่มานะคะมาคู่ชุดสี่สองนะคะเสร็จแล้วงวดต่อมานะคะชนที่สามกันแปดหกนะคะผลรางวัลออกมาที่สามหนึ่งนะคะเข้ามาตัวชนนะคะเสร็จแล้วงวดล่าสุดนะคะ ไม่ชนนะคะจับคู่สามเก้าสามสองแปดเก้าแปดสองนะคะผลรางวัลออกมาที่แปดเก้านะคะ เข้ามาคู่ชุดนะคะแปดเก้านะคะสถิติในการเทียบชนนะคะยี่สิบสี่งวดนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ เน้นย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะคะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะถ้าจะนำไปใช้ก็ต้องพิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะสูตรที่หนึ่งเราจะใช้หลักแสนสี่ครั้งหลักหมื่นหน่วยบนหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง และบวกค่าคงที่สี่ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมินเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะหกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวก เก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์นะคะเราจะได้นะ เด่นล่างในสูตรที่หนึ่งนะคะห้าศูนย์ สูตรที่สองนะคะเราใช้หลักหมื่นหลักพันสองครั้งร้อยบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งสิบล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หก สามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกนะคะเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้านะคะเราจะได้นะคะเด่นล่างในสูตรที่สองนะคะหกเก้าเสร็จแล้วเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ ในงวดนี้นะคะตัวเลขนะคะไม่ชนกันนะคะห้าศูนย์หกเก้านะคะ เราจะไปจับคู่ชุดนะคะเดี๋ยวแอดจะจับคู่ชุดให้ด้านหลังนะคะ จับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุดห้าหก ห้าเก้า ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะสี่คู่ชุดนะคะไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆนะคะ ชอบสองตัวล่างตัวไหนนะคะลองเลือกนะคะวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะถ้าเป็นคู่ชุดห้าเก้าเนี่ยน่าจะอยู่ในอ่าเลขดังงวดนี้นะคะสามเก้ากับห้าเก้าเนี่ยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ติดอยู่ในชุดที่แอดชอบนะชุดที่แอดชอบในสี่ตัวสี่คู่ชุดเนี่ยแอดชอบห้าหกศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้านะคะชอบสามคู่ชุดนี้นะคะอันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะไม่ได้เกี่ยวกับใครนะคะฉะนั้น เพื่อนๆนะคะไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะให้เลือกตัวเลขนะคะที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ทอดไข่ตำบักหุ่งกินนะ